สำหรับวันนี้น้องๆก็บอกว่าเอ้ยพี่ลิงอ่ะเมื่อไหร่จะวิ่งสักทีมีแต่โม้ มึงบอกคอนโดไปดิว่าวิ่งเมื่อคืนเป็นไง
เนี่ยให้ดูก่อนให้ดูแบบเฮ้ย
อาบะจะ
โอ้ยเป็นฝูง
เอาอย่างงี้คอนโดพี่อ่ะจะพามารีวิวลิงครอบครัวของพี่ครอบครัวของพี่ก็คือครอบครัวสจนัมเบอร์วันหรือครอบครัวแปดริ้วนั่นเอง
เยอะ ไปนะ
นี่เอาคอนโด ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยชาวสายโลกทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห แรงผมโอ้ยถ้าได้อะ เกิน
เสร็จแล้วก่อน
เจ็บวะ
Infinity Bank หรือสจนะครับคุณดูคือวันนี้นะครับพี่ลิงอ่ะเมื่อไหร่จะวิ่งสักทีมีแต่โม้
เป็นไง
มึงบอกคอนโดไปดิว่าวิ่งเมื่อคืนเป็นไง
เนี่ยให้ดูก่อนให้ดูแบบเฮ้ย
อาบะจะ
โอ้ยเป็นฝูง
พี่บอกเลยครับว่าพี่เนี่ยของจริง เพราะว่าอะไรรู้ไหม
อันนี้
พี่มีเด็กขับ
ก็ลิงเหรอ
นี่คือเด็กขับของพี่ครับคนดู
ใช่เหรอ
คือพี่ไม่ได้บอกอะไรอยู่แล้ว
โอ้โห
ไอ้นี่มันคือลิงน้อยของพี่หรือเจ้าเปอร์โยเต้าอ้วนนั่นเองก็
สั บเกียร์
ไหนๆก็ไหนๆไอ้เฟรม เมื่อคืนอ่ะที่ออกไปทริปกันอ่ะมึงบอกคนดูไปซิว่ามึงกับเสี่ยยูอ่ะใครไหวใครไม่ไหว
อะไรกัน เออ ผมไหวถ้าเสียยูไม่แบบว่าไม่เปลี่ยนรถนะ เออ
รถมึงกับรถเสี่ยยูมึงไหวไหม
ไหว
แดกหรือเปล่า
แดกแต่ว่าบอกเลยว่ารอบแรกแกปาดหน้ามึนชิบหายเลยดูตูในเกมไปเฮีย
เอ้ยแต่ว่าคือบอกกันเลยว่าปกติเราจะเล่นรถกันแบบชนลมไม่ดูดกัน
เออ เออใช่
อันนี้มันเยอะเกิน
แต่เมื่อคืนคือแบบว่าดูดกันยับ
มันต้องดูดอ่ะมันต้องดูดอ่ะ
ดูข้างหลังเนี่ยโอ้มันเยอะเกินเต็มไปหมด
เอาอย่างงี้คอนโดพี่อ่ะ จะพามารีวิวลิง
ไง
ครอบครัวของพี่นะ
เยอะ
ครอบครัวของพี่ก็คือครอบครัวสจนัมเบอร์วันหรือ ครอบครัวแปดริ้วนั่นเองซึ่งเป็นครอบครัวเดียวกันที่หนาแน่นเต็มไปด้วยความอบอุ่นใกล้ชิดสนิทชิดใกล้ถามปั๊บตอบ
อ่า ปุ๊บ
ถามปุ๊บตอบ
ปั๊บดิ
ถามปุ๊บตอบ
ปั๊บปั๊บ
ปั๊บปุ๊บ
ปุ๊บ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 พาไป
โอเค เพื่ออะไร
ไปนะ
นี่เอาคนดูสำหรับคันนี้ก็คือเป็นเจ้าลิงเถาของพี่เองก็คือแบบไม่ได้แอค
แดกหรือเปล่าเมื่อคืนอ่ะ
หัวกลุ่ม
เอ้ย
เฮ้
มีคลิปด้วยถ้าใครอ่ะอยากจะดูคลิปของพี่หรือว่าอะไรเงี้ย
ย ก็
ตอนนี้นะครับพี่เป็นตัวแทนจำหน่าย Go and Stop
อ้าวไม่ได้เยอะ
นะครับผม Go and Stop แล้วก็เสื้อสูบฝาสูบลูกสูบใครอยากแบ่งที่พี่แอดไปได้ที่ไลน์ SJ 11 12
มีแอดนำหน้าไหมเนี่ย
@SJ 11 12แอดไปแล้วปั๊บมันเดี๋ยวมันจะมีให้ กดเลือกซื้อของพูดคุยหรือที่อะไรก็ว่ากันไป
ไง
นะครับอันนี้เป็นกลุ่มขายของของพี่นะครับก็ใครอยากได้ที่เป็นแบรนด์ของพี่ก็ติดต่อได้เพราะว่าหลีกเลี่ยงการทัก
อ๋อ
Facebook แล้วกูไม่ตอบนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะมีแอดมินตอบส่วนคันนี้ เป็นรถของไอเฟรม ไอเกม
อืม
ไอยูเอ้ย
เอ้
พี่ยูอันนี้คือเป็นรถของเสี่ยยูพิชาคาไก่ไก่กึกกึก
ยพี่โยพี่โย ให้ดูเนี่ยฝั่งนี้
ให้ดูท่อให้ดูท่อ คือแบบ
ยังเป็น
อะไรอะรถอะไรอะ
เฮ้ยแต่คอไทเทว่ะ
ออกตัวปั๊บแดกปุ๊บออกตัวปุ๊บแดก
ปั๊บดิครับผม
แต่ออกจากบ้านกูโดนแดกเพราะรถกูน้ำมันหมด
เออ
ฮันนันแท้ เอาไอ้เหี้ยก็คันนี้เป็นรถของพี่ยูนะครับก็ทำจากรู้สึกว่าจะเป็นพี่กรณ์นะครับพี่กรณ์8 นิ้วทำมาคันนี้56ก็ถามว่าแรงไหม ในสเต็ปถ้าผมเป็นคนขับแรงแน่นอน
แรงทุกคัน
แต่พอดีพลาดตรงเป็นเสี่ยฟาร์มไก่ขับเลยไม่แรงโดนแดกแบบปิ้วอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็คันต่อมาเลยนี่ครับ นี่คือฟีโน่
เดี๋ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ได้เกี่ยวอะ มีรถแม่
<laughs> ไม่ใช่ลิงเอาลิงอย่างเดียว
อ่ะคันต่อมาคันนี้ครับ
มา
คันนี้จะเป็นรถของ เจ้าพี่เก่งนะครับผมพี่เก่งแปดริ้ว
โอ้ เยอะคาร์บอนเต็มลำเลย
ไอ้คันนี้แหละที่เป็นประเด็นกับกูอยู่ทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
แม่งแรง
<laughs>
คันนี้แม่งแรงจริงนะครับ
ไหนขอดูของอันนี้โห
คันนี้ของแต่งก็เดี๋ยวกระเถิบหน้ากระเถิบหน้านะนี่
แม่ง
ถังคาร์บอนเป็นไง
ครอบไหมเนี่ย
ท่อโอเวอร์เป็นไงโช้คเต้าหู้แปดริ้วเอ้ยเป็นโช้คที่แบบว่าเป็นแบรนด์ตัวเอง
โอเวอร์โด โคตรสุดนะ
เป็นแบรนด์เขาแหละแต่เอามายิงเลเซอร์เอง
เออไม่ได้เชื่อ
นะครับผมใครอยากยิงเลเซอร์ก็เดี๋ยวติดต่อที่พี่ได้นะยิงชื่อตัวเองได้หมดเลยแล้วก็นี่
มีอะไรอีก
บังโคลนหน้า
คาร์บอน
คาร์บอน ถังคาร์บอน ล้อเฮียอะไรเนี่ย
เดิมทำสี
ล้อเดิมมั้ง
ล้อฟอร์ เดิมจริงเหรอวะ
น่าจะเดิมนะ
ใช่เดิมเหรอ
ไหนดูสีเห็นเดิมไหมลายเดิมเลยอะ
ถ้างั้นก็คงจะเป็นล้อเดิมส่วนตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันนะครับก็ สำหรับรถเจ้าคันนี้เป็นสเต็ปลูกเล็กน่าจะเป็นลูก57 58 มิลไม่เกินนี้นะครับก็
โหพี่แล้ว
อะไร
กองเขายาวไปไหนนี่
เขาเก็บไว้
<laughs> เขา
เขาลากยาวเพราะว่าข้างในเนี้ยเขาฝังแบบว่าแอบฉีดไนตรัส
ใช่เหรอ
ออกไซด์ เข้าไปที่ท่อกรองโผล่ออกมาท้ายไฟแลบพับพับพับเยสโดโคตรเถื่อนก็คันนี้นะครับไปใส่กันมาแล้ว
เฮ้ย เออยิงไฟด้วยนะรถเขาเนี่ย เป็นไง
ผัดกันแดกถ้าคันนี้ได้ลมกูคันนี้แดกแล้วถ้ากูได้ลมคันนี้กูแดก
อ๋อ เรียกว่ากินลมกันเนี่ย
มัน ต้องบอกว่า เอารถวิ่งเท่ากันดีกว่า
เออ
รถวิ่งเท่ากันนะครับแล้วแต่ว่าจังหวะใครดีฝ่า
อืม
แต่คันนี้ชอบหลอยอ่ะไอเฟรมคันนี้หลอยไหม
ชอบเลย
หลอยเสียยูด้วยโดยเฉพาะเสียยูหลอยไอ้เหี้ยไฟแดงแม่ง3 2 8
อ่า <laughs> ไฟเขียวอยู่ไหน
ไอ้เหี้ย ยังไม่เขียวเลยนะครับก็สำหรับคันนี้แรงมากนะครับรถพี่เก่งถือว่าแรงจริงๆนะครับก็โดนเขาแดกด้วยแล้วเราก็แดกเขาด้วยนะครับผมซึ่งไม่เป็นไรคันนี้ฝากไว้เดี๋ยวขอไล่รถแป๊บแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่แปดริ้วเดี๋ยวกูจะ
อืม ฝากไว้ เอาคืนเลย
ดันไปเลยปะ
ดันไปเลย
เออ
เขากล้าดันมาหาเราเราก็กล้าดันไปหาเขา
เออ
ส่วนคันนี้เป็นรถของลุงเป็นรถของลุงเป็นรถลูกพี่ใหญ่เองนะครับก็คันนี้มึงก็ดูเอาแล้วกันข้างล่าง
เออ โอ้โห
อะไรเต็ม
ไอ้เหี้ย
กูไม่รีวิวอะไรมากมึงดูนี่
โอ้
สะใจลุงเห็นไหม EP 100นะครับก็แต่งบานไปหมดนะครับ
เออสะใจ
ฝาสูบโคโซ่
สี่วาล์ว
เสื้อสูบ แน่ของพี่ตั้มบางพีมั้ง
เซรามิก
ลูกสูบมึงบอกไปว่าลูกสูบของใครเป็นคนทำ
สจอเลยพี่
สจ.นัมเบอร์วัน
เมื่อวาน ขามาพังบนเขาปัก
ขามาคันนี้เดี๋ยวพาไปดูลูกสูบเก่าคันนี้นะครับก็คือขามาเนี่ย เขา ขี่ขึ้นเขาแต่ว่าเขาใช้เกียร์สูงขึ้นมันก็เลยร้อน
เป็นไง
มันก็เลยเป็นจังซี่
โอ้โห
นี่
โอ้โหกระจุยกระจายแตกแม่งทั้งสอง
ใช่มัน เลยพังเราก็เลยมาทำการบูรณะให้ใหม่เปลี่ยนลูกใหม่ทำ บ่าวาล์วใหม่อะไรใหม่หมดเลยนะครับเพราะว่ามันพังนะครับ
แล้ว เด็กๆจะถามว่าพี่เคยทำสี่วาล์วครับ
ไม่เคย
อ้าวครั้งแรก
กูไม่เคยทำ4วาล์วเลย
อืม
ครั้งแรกแล้วไม่ใช่รถกูด้วย
โอ้ยเยอะเลย
ติดเครื่องให้ดูเอาเลยนะ
แล้ว เอาพี่
กดหรือยัง
เนี่ยนะ
กดดิเอาพี่ไปไหนอ่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เอาอยู่เนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ยเสียงอย่างโหด
หอบไหม สไตล์บ้านเราต้องหอบ
มันโหดเกิน
เพราะว่าเหนื่อยคันนี้เป็นลูก66 4 วาล์ว
มีชักไหมพี่
ชัก 8ลุงขี่น้ำหนัก100
เฮ้ย
โล
โอ้โห
เราหมอบแทบตายลุงนั่งแซงชิวๆแซงธรรมดาไม่ว่าแซงยกโชว์กูด้วยไอ้เหี้ยก็คันนี้นะครับเป็นรถของลุงเรานั่นเองโช้คหลังแกนดำท่อโอเวอร์เลสซิ่งนะครับหัว4วาล์วก็ทั้งหมดทำมาจากที่เต้าหู้แปดริ้ว
อ่า
นะครับแต่ล่าสุดตอนนี้มีกูเป็นส่วนผสมแล้วลูกสูบ by สจนัมเบอร์วัน
เพราะว่าต้องแก้
แรงแน่นอน
แน่
แรงแน่นอน
แน่
เป๊ะทุกกระเบียดนิ้ว
โอ้โห
ส่วนคันนี้เป็นรถของใครวะไอ้น้อง
ใครว่า
อันนี้รถที่คนที่ตาแดงๆอ่ะ
คนไหนแดงทุกคนเลย
ที่ชอบขึ้นงานน่ะ
ชอบขึ้นงานไอสัตว์มึงไปพูดทั่วนะครับก็คันนี้นะครับเป็นรถของกลุ่มแปดริ้วอีกทีหนึ่งนะครับก็ ค่อนข้างที่จะมีของแต่งพอสมควรคันนี้เป็นสเต็ป56วาล์วเดิมโดนระแดกไหมพูดคนดูไป
โอ้โหคันนี้อยู่ท้ายเลยคันนี้
โดนกันนี้โดน
คันนี้อาจจะแรงแต่ว่าคนขับใจไม่ถึงนะครับโดนเราแดกแบบว่า ปิ้วปิ้วปิ้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ส่วนของคันนี้
คันนี้
เป็นรถของใครวะ
คนผอมๆอ่ะ
อ๋อคันนี้ที่โดดนอนนะ
ที่โดดนอนอ่ะ
ของคันนี้ก็เป็น56วาล์วเดิมเร็วเหมือนกัน
คันนี้ก็ คนแรง
คันนี้เร็วเหมือนกันแต่ว่า
<laughs> คนขี่แรงด้วย
ก็ยังโดนสอจออยู่ คันนี้ก็ยังโดนสอจออยู่ฝากถึงเจ้าของรถด้วยเดี๋ยวขนไปเสิร์ฟรอบหน้าขอแบบเข้มๆกว่านี้นะ
เนี่ย
แต่ว่าไม่ครับคืออันนี้เราเท้าความก่อนว่ารถพวกเขาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเขาขับ
มาจากแปดริ้ว
มาจากแปดริ้วมันก็เลยกลายเป็นว่ารถเนี่ยมันช้ำหมดแล้วมันล้าหมดแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนคันต่อมาคันนี้ครับคือทีเด็ด
จริง อืม
เนี่ย เองมาดู
โอ้
คันนี้ของแต่งเนี่ยล้อโอเวอร์ท่อโยชิมุระ
เยสตัวใหม่
โช้คหลังโอลิน
ตัวใหม่ด้วย
เครื่อง
<laughs> เครื่องอะไรอะ
2วาล์ว5เกียร์
ตัวใหม่ตัวใหม่
เป็นเครื่องตัวใหม่บอกได้เลยว่าแม่ง โคตรไม่มีความแรงเลย คันนี้
<laughs> เจ้าของบอกว่าเดี๋ยวเขาจะถอดอะไรแล้ว
ไม่แรง คันนี้ไม่แรงเขาก็จะถอดอะไรแล้วเปลี่ยนไปเป็นต
สี่เกียร์
ัว4เกียร์แล้วนะครับที่บอกแล้วว่าถ้าจะซื้อมังกี้ให้เราซื้อตัว4เกียร์เก็บไว้เพราะว่าเสาสูบมาดูเสาสูบตรงนี้ มันจะฟางฝ่าตัวนี้มันจะเป็นเอาตรงๆถ้ามันเป็นเครื่อง 110i อ่ะ
อืมชิดจัด
มันก็เลยไม่เฟี้ยวส่วนคันนี้เป็น X-Max ที่เขาตามมาเป็นลูก82มิลนะครับ
คืออันนี้ต้องบอกว่าพี่เขาตื่นสาย
ลูก 82 มิล ตื่นสาย
ไม่งั้นเขาเอาลิงมาแล้ว
ใช่ตื่นสายคันนี้ก็เป็น
เขา
X-Max เหมือนกัน ก็ EP 100ก็รู้อยู่แล้วว่ากลุ่มพวกเรานะครับก็
อ่า
นี่ก็คือ82มิลเหมือนกัน
แยกมือได้ไหมเนี่ยพี่
82 กับ84 พี่
82กับ 84 ไอสัตว์โลกใหญ่เอาอย่างนี้กูเชื่อว่าน้องๆคนดูเนี่ย
ใช่คันไหนไม่รู้
จะต้องอยากเห็นคลิปว่าขับรถเล่นเป็นยังไง
ไง
เอางี้งั้นเดี๋ยวจังหวะที่เขาจะกลับแปดริ้วเนี่ย
ไปส่งกันหน่อย
เดี๋ยวเราไปส่งดีกว่าก็
จัดเลย
เดี๋ยวพี่เนี่ยขอเสิร์ฟลิงเอง
เออ
เออ
และให้ไอเกมไกเฟรมเนี่ยเอา X Max ไปเสิร์ฟเขา
เอา X-Max
โอ้โห
ที
กูจะไปถัก X-Max แล้วไม่ไหวไอ้เหี้ย
รถเองลูกอะไรบอกคนดูไป
เฮ้ย8 เทียบ
เราไป8 4 พีแก
แล้วรถเองลูกอะไร
ผมแค่76เอง
เฮียรถเป็นคนละหน่อย
พวกมึงนี่รถกันคนละ2-3 มิล พวกมึงนี่แม่งแบบหมกเม็ดอะวะ
รถเป็นคนละหน่อย
เอาอย่างนี้พวกมึงไปเสิร์ฟเขาทีต่อให้โดนแดกรถเราก็เท่ากับว่ารถเราคือแบบทำไม่ถึง
อืม
แบบว่าของที่มีเนี่ยไม่เท่าเขา
แต่เรือนผมหลุดอยู่เลย
แค่นั้นเอง ฮะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเรือนก่อนไอ้เหี้ยเรือนหลุดไอ้สัส
เรือหลุดที่อะไรเกมหลุด
ถ้างั้นมึงรีบเลยนะครับประมาณนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามที่ดิ่งได้ติดตามเพจบริษัทโชคเป็นจันทร์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อยากให้ไปก็บวกหนึ่งเดี๋ยวจัดให้คลิปอะ เหลืองไหม
เหลืองเติมเลย
ไม่เหลืองมันเป็นการแสดง
อ๋อ อ๋อแรงฟัน
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากูเคลือบฟัวไลน์สวัสดีครับ